เพราะว่ายายนิดอยู่ที่พักทำงานเนาะกะ อุปกรณ์เครื่องครัวอะไรกะบ่บ่บ่มีนะคะเพื่อนๆเนาะบ่งานต่อเนาะไปถูบ้านต่อค่ะพี่น้องแล้วก็เตรียมงานต่อเตรียมตัวกินข้าวกินน้ำแล้วก็ รอทำงานกันต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะเอานั่งก่อนบัดเนี่ย คอมเมนต์เข้ามา นั่งกินข้าว นั่งกินข้าวพักหนึ่งค่ะพี่น้อง นั่งกินข้าวประมาณสิบห้านาที มาขึ้นจันทร์เนาะพี่น้องผู้ใดเป็นราชการเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็จะหยุดกันสองวันเนาะส่วนอ่า เจนิดก็ยังทำปกติอยู่นะคะพี่อะไรดีๆเข้ามาอีกเนาะเผื่อคุณพี่ เอ ไอ เขาจะให้เราตั้งค่าสตอรี่หรืออะไรก็ว่าไปเนาะตอนนี้สตอรี่สตอรี่มีหลายอยู่ผู้เดียวพี่น้องค่ะส่วนมากเขาว่าได้เฮ็ดกินเนาะ เคยทำนะคะพี่น้องเคยทำค่ะหมอเคยเคยถามว่าอัน สองทุ่มอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็สองทุ่มกว่าอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเพื่อนๆน้องๆไปไหนกันหมด จากความเคยชินโอ้ยขาบวมนั่นแหล้วเคยชินน่ะ เมื่อยขาน่ะแหล้วเทื่อน้ำตาไหลพุ่นนะ พอมาไหลไปไหลย่ำแรงกะพอมีคนคือเก่าค่ะเพื่อนๆเนาะไม่ไม่มีคนเนาะ ส่วนมากก็ไปช่วงเวลาที่คนกำลังเร่งทำงาน ทักทายทุกคนนะคะพี่น้องได้ยังกินกันเนาะ ผ่านไปผ่านมาไว้ทักทายกันได้นะจ๊ะมันร้อน มันจะเข้าหน้าหนาวหรือว่าเข้าหน้าร้อน มาทอดนี่กลิ่นมันอบ ครึ่งวันยังไม่ออกหรอกค่ะเพื่อนๆเลยเนาะก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ต้องซื้ออะไรมาทำกิน ดีกว่าดีที่สุดเนาะกินอะไรมันจะได้ไม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย งานบ้านเขากับท่านได้แล้วเนาะ ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ไม่มาไม่มาก็ไม่ได้เผื่อจะได้รางวัลอะไรดีๆอีกนะคุณคนไกลบ้านเนาะ มีมีแวว จ้าคุณคนไกลบ้านเดี๋ยวเย็นนิดลงเนาะพอได้สี่สิบนาทีแล้วก็ต้องเลื่อยไปไกลดอกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะขอตัวลงเนาะพี่น้องเนาะอาไปเตรียมทำงานไปนั่ ลงคลิปก็ลงปกติก็ไม่เคยได้เว้นเนาะ ลงปกติธรรมดาทำอย่าง ข่าวกลางวันเยนิดก็กินอ่าถ้ารู้ว่าหมอเข้าบ่ายโมงเย็นนี้ก็จะกินเที่ยงตรงพอดีเนาะ อ่าสองทุ่มอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็สองทุ่มกว่าอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะเพื่อนๆน้องๆไปไหนกันหมด น้ำเหนือนะ ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะคุณนงจิตทักทายได้นะคะ ยืนยันตัวตนนะคะเพื่อนๆเนาะผ่านไปผ่านมาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะจ๊ะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้อง มันก็ยังปวดอยู่เลยเพราะว่าเฮา อ่ายืนโดนนะพี่น้องบ่แม่นงานสบายเด้อพี่น้องยืนยืนทั้งวันจ้ะจ้าไปก่อนเด้อจ้า เริ่มต่อช้าอีกแล้วพี่น้องเด้อ ผ่านไปผ่านมาเตรียมไว้ตั้งเทื่อกับนม นมกองหนึ่งแล้วก็ขนมปังชิ้นหนึ่งเท่านั้นล่ะหรือไม่ก็เป็นพวกไส้กรอกอันสองอันนั่นแหละอืมเพราะว่า อะไร อีกสักอย่างเนาะกะว่าไปเนาะคุณคนคนไกลบ้านเนาะ ว่าไปอ่าถ้าเราขยันเนาะคุณ เอ ไอ ก็ชอบคนขยันต้นสี่สิบนาทีนะคะ คุณพี่ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้ฐานิยาหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะนน สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะส่วน เพื่อนๆทุกคนน่าจะทำงานกันหมดเนาะเพื่อนๆเนาะ ใส่ละคอมเมนต์ เฮ็ดงานติจ้ะ เฮ็ดงานติอ้ายคุณชวีวัน กำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เพิ่นบอกว่าพายุสิเข้าคือบ่เห็นเข้าพี่น้องฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่ ส่งกำลังใจทักทายกันได้นะจ๊ะพี่น้อง ทักทายทุกคนนะคะพี่น้องได้หยังกินกันเนาะ ผ่านไปผ่านมาไว้ทักทายกันได้นะจ๊ะ ได้จ้า ส่งดาวดวงของหัวใจมาให้แล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณนะคะคนไกลบ้านเนาะ อ่า ไหวเธอกับนม นมกองหนึ่งแล้วก็ขนมปังชิ้นหนึ่งเท่านั้นล่ะหรือไม่ก็เป็นพวกไส้กรอกอันสองอันนั่นแหละอืมเพราะว่าทำงานไปนำ ลงคลิปก็ลงปกติก็ไม่เคยได้เว้นเนาะ ลงปกติธรรมดาทำอย่างนั้น ทักทายได้นะคะคุณชวีวันยินดีต้อนรับนะคะข้าจะเป็นแลนทูบาทอยู่ คุณน้ำเหนือมาส่งกำลัง พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะคุณน้ำเหนือสวัสดีค่ะ มาทักทายส่งกำลังใจค่ะคุณคนไกลบ้านสวัสดีค่ะ คุณคนไกลบ้านสวัสดีคุณส่วน เพื่อนๆทุกคนน่าจะทำงานกันหมดเนาะเพื่อนๆเนาะ เตรียมไว้เธอกับนม นมกองหนึ่งแล้วก็ขนมปังชิ้นหนึ่งเท่านั้นล่ะหรือไม่ก็เป็นพวกไส้กรอกอันสองอันนั่นแหละอืมเพราะว่า ก่อนแล้วก็จะออกไปเดินออกกำลังกาย หรือไม่ก็ถ่ายคลิปอะไรพวกนี้ก็จะไปแต่เช้านิดนึงเนาะพี่น้องเนาะสวนสาธารณะก็อยู่ไม่ไกลกับที่พักเท่าไหร่ไม่ผ่านนะมีเยอะนะช่วงเย็นนะ คนเขาก็จะไปหาคนที่เขายังไม่ผ่านกันมากกว่าเนาะพี่น้องเนาะ คนที่ยังคนที่ผ่านแล้วก็ก็จะมาเฉพาะพวกอ่า ทักทายได้นะคะ คุณสวีวันยินดีต้อนรับนะคะข้าจะเป็นแลนทูบานอยู่ คุณน้ำเหนือมาส่งกำลัง